อ่างาคือไทยมีก็คโลเลชได้ปอมูหอมูยีลูพายุคาจิกิชได้ดีทับปะตอลูวิซีเวกาผู้ไกตาเวไลจังหวัดโยเคเตเลอเลียอลอปงาคือจังหวัดเชียงใหม่อคโลอาเมฮามูยีลาจาเลอีกาลูลูลาอีกาโทเวทับปะตอลูวิซีเวกาผู้ไกตาเวทะอลอเลอาโทมาลาสาแม่งาคือจังหวัดเชียงใหม่อคโลเลอาเมฮาเวียยามูยีลาจาเจก็มาเลอาโลอันชมุยีจาจาวิโยแม่เลใครแต่เลนัวเลอำเภอแม่แจ่มเลบ้านปางอุงกเวเตตอพ่อมุยีลาจาเล เฮปุขอวิกะลูชเวลาเลมุมียาเชตาเวคะบ้านปางอุงกเวอคโลลิมเผตาคือเวียยาวคโลเฮปุขอวิกะลูยาลาวิเจใครแต่เลชอนีกาอีกะลูชเวลเซวิเจแม่ใครกะเตกาแม่เหเจยามีเอติชนีขอวิเตกาแม่เหเจเลจะได้คือกะเทกะพุเชวิยมใครแต่เลเลอ่างาคืออ่ามียาติผาเยติเยขับไปกะลูบาเกเวเลเลสเยเจใครแต่เลเลอ่ามียาเวกาติผาอีกะลูชเวเวกะไลแคเจแม่เลลูเวสิเวกะพูเวนะใครแต่เลชอกะแม่เหเจแม่เลนาเวชอกะอชกาเจเลเกกวเวียเนี่ยละหุยาติผาเลนีเวตยาทำเผตาคือลาเวทัปตอเลอ่ามียากะพอมาตาเวทัปตอลูวิสิเวกะพูมาจาเวโยเอกอจะได้คือเวียยาเลนัวอำเภอแม่แจ่มพ่อบ้านป่าอูพ่อแหล่เล่ชอนีกาอีกะลุชเวเลเซเวเตกาแม่เวจามาหมออีเจยามีแออาสาเตชนีขอเล่อีกะลุชเวเวเจนาเวชอกะอชกะพะเยกะเล่ลุชเวเลลุเวเซเวกะพูมาจาลอแม่เล่ชได้ปอเวอยาหนอเล่อำเภออ่าแม่แจ่มพ่อเลชกะอวิอนีอ่ามงชอขะเพวิเจเลชกะอยู่เวลาแลงาคืออวิอนีละหุยาติผาทะทุลาวิโยมเผตาคือลาวิชกะเลก็ตุอุจาวิโยแม่อวิอนีละหุยาติผาโอไลปอลก็ซมกาเมวิอยาจอยก็เลพอกามากาลาเวเลชเลเลนิเสเลเยติผาอีกะลุชเวตาเวอีกะลุบาเวเลชอยาสนะก็ทวาวิอฮานะ เลอีกะอ่าให้ผู้ขอวิกะลูลูลาเวเลขะปังอูโคเวนะเลอำเภอแม่แจ่มพ่อวิอนีมงชออ่าขะเพวิโยเลอำเภอแม่แจ่มกะงะคือจังหวัดเชียงใหม่ออคโลเชตาเวเตอำเภอเลญานิเสเลเตขะติลออ่าให้ผู้ขอวิกะลูลูลาเลเยกะลูบาเปปะเปกาทักขะไกเลอ่าเยกะขจตาวิมอเจเตภกะปะไอเลเลลูวิเสวิกะพูมาจาหรือเลกะเลอยู่ขอมากาเวเลอ่าชอกันนีกาอีกะลุชเวเลเลเซเวใครเตเลยามีแอกะเลเตกาอีกะลุชเวเวจะได้คือจามาโมเหเจ เลียวบูดาเลอาจะจามอปีเลียวติเตียเวียเลหากาจาเลียวปอยติผาซมกะกามากาเฮเลจากามากาเฮหากาจาเลชกาลาจละหะเพตอลาเวเลงะคือจังหวัดเชียงใหม่อำเภอแม่แจ่มติดต่อพ่อยมใครแต่แลมือคอพ่อกานี่เลมุยีลาจาวิทัปตองะคืออข้อตอเกิดซานาเยวุสพ่อขะไกกาอีกะตือเวก็มาชออีกะถูเวเตไขตุก็มาเฮลีกะตือเวลีกะตือเลกะถูตาลาเวนะชอมุยีกเจวิแม่ญาณิเสเลมุยีกอีกะลอก็เนี่ยแน่มาเกเลเชอซื้อจะเขกเวนะยกว่านี้เลซาวุธาอาโลมุยีลาใจเว ลาเลลาโคจาเลลามอจาเวทัปตอมุยีลาตาวิกามุยีกชอลุตอยมากาวนะเลลุตอยมากาเลยอยากก็ไล่จากโคอีกะเตเวอีกะถูเลมุมียะเยคอกะลุเอเวเลลูวิสิเวกาพูมาจาเคโกสีปีเมื่อติตอพ่อเยเนกืออติเตผาลโกกาลีกะลูลูลาเวอาเทศบาลนครเชียงใหม่กะอีกะชอบาตุเวกาลูกะลูลาเลอาเมฮากาทิชอบาเวอคโลเลยาสนาเลยยอยาลาปวิโย เล อาโลจะได้ปอมุยีลาเวจาเมเลมุหอมุยีลุคาจิกิชเวทัปปตอเฮก็เลงะคือจีใหม่เลสีปีเมืองเลถนนช้างครานติตอพ่อกะเลจาวิโยอีกะตือเวสันติธรรมพ่อเลหลังกะธานีพ่อกะเจเลสี่แยกต้งพยอมพ่อกะเจแม่เลมอชอลีเหยขอนอกะเจนินมาพ่อกะญาณิเสเลหมอทอกะแต่หาเวกะอีกะถูเวเตตอตอตะเราแม่เลคเตแลจะปุยากยากกองบินสี่สิบเอ็ดพ่อขะไกกะเจ เลอาโลจะได้ปอมุยีลาเวกะหาลุใหญ่มากาเวมุยีกุคอจาเวทัปตองาคือจังหวัดจีมายอคโลกาเลมือขอพอกาอ่าอีกะตือเวอีกะถูเวนะลิมุยีกตือเวลุใหญ่มากาแลลูวิสิเวอ่าไลตีกาพูเวโยคเตแล ชวแกลูลูวิสิเวกาพูมาจาเวอลีอภแม่แจมพ่อชอนนีกาสเลเตกาอีกาลุชเวแม่เฮเวกาจามาโมเฮเจเยกาเลสเยอีกาลุบาปุยเวเจขับปุยเวนะปะเวกาไลชเย และเล อาชเวอคู่กาชติคือเวอยาเลหกาตุจอจาเวอางาคือมียาติพาชอแม่เวเลยาเมียติกาแม่เวกาปุชเวเวเลจามาโมเฮเจเลชกาจองะคือจิมายอคลอันทาเลมุหอมุยีลุพายุคาจิกิเลอเมตุจอแพ้ลาเวอคโลเลอ่าลูวิสิเวจะเคกาพูเวโยแต่ก็แลเลอเวอเนียละหุยาทะโทมาลาเวโยก็เปื้อเลเมฮอซอพอก็เกสาเล เมฮอซอพออะโล เลเมฮอซอพอกาจ้าลอแม่อเวอเนียละหุยาติเผาจีหมายอเจติมาเฮเลแม่ฮอซอพอกาอะโล จะได้ปอเลมุหอมุยีลูคาจิกิก็เวจะได้ดีทับปตอเมฮอซอพอยะซอเวอยาเลอยากก็โมพอกาติโตจอเวชติผาลโกกาอยากก็เกกามากาเวกาอาจเชอันเสแม่อามาเตเลโกโกเลอ่ายาอาเมฮาเวอยาเลมุยีลาจาวิทับปตอเมฮอซอพอกาอากายากอไลจะอคโลอ่าอีกาลูลูลาเลอนะเลอ่าสกาสแทติผาลีอยากกากอยากกคุลูลูผัวเวไกมากาเจอยากไลจะเลจะได้คือมีเจ้าหน้าที่ก็ติปติภากาลุยและอยากกเกเกลาลากากาตัวปูนะเลอ่าสเจสก้าวปืตาอยากกคุลูลูผัวเวติภากากูบาเชวิโยเฮก็อยากนี่ไกมากาเวอยากก็จะอาจนาเฮแม่เลอ่ากาอยากก็นาบาเตฮาฮีแม่สุรินเตเลปังอูปังหมูเลปาอูแม่แม่สุรินเตเลปังหมูพ่ออ่าอยากก็จะได้จากไกมากาเจเลกาลูลูลาเลสเจสกาเตผาอยากก็คู่ลูผัววิทปตอเกเกลาลามากาเจเปื้อเลลีบ้างผาปองเหนือพ่อกาลีกาอยากก็คุลุยกาถูเวอาลาเคสชเมสชเซนติเมตรจิแมเลติหาเมอ่าติเมมากานาลีสชเซนติเมตรเจเฮก็กาเยติผาเกเกลาลามากาเจแม่เลชได้คือเจ้าหน้าที่หมวดทางหมวกทางหลวงไม่ฮอซอพอกาลูลาเลกากาเกเชวิโยเฮก็อยากปื้อห้ามเผลละเป้าลอโกอีกะชติผายอยาลาเลยอยากก็ไล่จากกะก็เกกาตุโยเฮเจ เลเฮก็ชเวกาเลแม่ฮอซอพออยากก็กาอ่าไล่จะมีกาปะเวมีกือกายอจีลาเวทัปปตอเกเกลาลาเวกามากาเฮเจเลยาซอพอนะเลยาค่ะอ่ำเผลละเป้าตัวกูเรียกก็เกอ่าก็เกกาตุโยเฮเลยก็จะกาอยู่เวลาแลงาคือราหุยาติพัทธสาตาปิลาวิยอก็เตียเลยจังหวัดน่านพ่อก็น่าเฮแม่เรียจังหวัดน่านพ่อกับมุยีลาเวมาปือเฮเจเฮก็อีกะลอเรียไล่จากกะอีกะกะที่เนี่ยแน่ติแลรู้ตะลาเชวิเจ เรียอ่าไล่กะลอโกอีกะกะยะลอจิแม่เรียจังหวัดน่านพ่อกะซาตาพ่อหะอยู่แลเรียกูให้กูฟาตะโกเวลอแม่เรียชกะอ่าอยู่เวลาแล้วเวียวเนี่ยละหุยาติพัทธาเรียอลอซาตาติภาปีลาวิโยแม่เคเตียแลมัวอำเภอปามาพาดพ่อเล่ตำบลถ้ำลอดเล่หมู่เต้แซ่อ้อตำบลศพปอหมู่แซ่มุพ่อกะเลกะอยากก็ไล่จะมีปะกือและกะอยากก็ไล่จะกะอีกะลูบาเวทัปปะตอเกเกลาลาเวกะหาวิเจหรือเลกะเลอำเภอขุนยวมเลตำบลแม่ยวมน้อยเลหมู่แซ่อ่านี่ฮีอยากก็จะได้จากกะให้พวกขอวิกะลู่ยาลาและอยากก็จูจ้าวิกะลู่ไปวิเจคเตเลจะได้คืออยากก็เกเกลาลาวิมากะจิแม่เลแม่ฮอซอพอไล่จะลอแม่เลสาตาคะเดพอนาเลเตแม่เลกะเกจอวิชติผาลโกกะเลชกะอ่าจะได้ปอเลมุหอมุยีลูพายุคาจิกิก็เวทปะตอเรียงแม่ฮอซอพอลูวิสิเวกะผู้ไกตาเว ก็เตียเลลี่มัวอำเภอแม่เมาะจังหวัดละเป้ากะลอแม่เล่อันนี้เวียยามุยีลาจาเวทัปตกายะก็ไลจากะอีกะถูเวเยคอกะคะคอลอคอโลกะให้ผู้ขอวิกะลูลูลาหมอทกาติผาเยคือติผากะลูวิสิเวกาผู้เวเจยก็จะได้คือเรียกผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางกะมีญาติกาเลเลซาตาคาเดพอหาอยู่และเลมุยีลาจาเลกะลูลูลาเวชติผาทากูให้กูฟากาตัวโปเลอาจยารัฐบาลมาโกลีผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางพ่อกับมียะถะสาตาติผาปีไกเชเว จิเมลิชกะอยู่เวลาเล เล มุหอมุยลูพายุเลคาจิกิติดีทะปะตอลูวิซีเวงาคือไทยมีกอคโลกาผู้ไกตาเวจีใหม่แม่ฮอซอเตจังหวัดน่านจังหวัดอ่าลำปางพ่อขะไกกะนาเลชกะอยู่เวลาแล้วเวียเนี่ยละหุยาติผาทาเลอลอสาตาติผาจะไขชละกาลา